รีวิวขนมในงบ100 บาท
น่ากินมาก สวัสดีค่ะ พบกับครัวยายปัน แล้วก็กลับมาพบกับเยลลี่บุกรสผลไม้อันละมันเป็นซองใหญ่ๆนะคะ38 บาทนะคะ มันมีเป็นซองให้ใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคน ซองนี้เลย เราก็จะมากินกัน ไป นี่มาเริ่มที่รสแรกกันเลย เป็นรสองุ่นนะคะ แล้วเราจะเสกองุ่นลงมาจากฟ้า ว้า ทำไมเหลือแค่องุ่นสามส่วน มาแล้ว เดี๋ยว นี่นะคะก็จะเป็นองุ่นของเรา เดี๋ยวเรามาแกะชิมกัน นี่เราก็ทำการตัดแล้วนะคะ ว้าว เป็นสีม่วงๆบีบออกมา นี่เด้งๆดึงๆเลย เราจะมาลองชิมกันนะคะมันบีบได้แค่นี้ กลิ่นเหมือนองุ่น แล้วก็รสชาติก็คล้ายๆองุ่น แต่ มีความหวาน มีความหวาน แต่ว่าไม่หวานเกินไปก็เหมือน ผลไม้จริงๆเลย นี่ แบบ อร่อยจืดๆเอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมกับนมก็ได้นะ กินแบบเป็นเอาไปปั่นนะคะ เอาเยลลี่ไปปั่นกินกับนม ถือว่ารสชาตินี้หวานหอมอร่อย เยี่ยม งั้นเดี๋ยวเราไปรสต่อไปกันเลยนะคะ ทุกคน ดู ราคาเดียวกันเลยนะทุกคน ซองแบบเดียวกันด้วย ไป เดี๋ยวเราจะเสกลงมาจากท้องฟ้า มาเยอะมากๆ นี่นะคะก็เป็นสีชมพูเลย รสพีชนะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันจ้าเอกตะกี้กล้องสั่นแผ่นดินไหว นี่เห็นไหมเป็นสีชมพูนะคะ ในกุ้งมันเป็นส้มๆ มีฟองด้วย นี่ ว้าย ดูสิมันออกมาเป็นยุยๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อร่อยมากทุกคน กลิ่นมัน มันไม่ค่อยคล้ายพีชแต่ หอมมากเลย แล้วก็รสชาติจะมีหวานหวาน ฝาดฝาด แล้วก็ แบบรสชาติ มีรสชาติอะไรก็ไม่รู้ปลาเล่มปลาเล่มมาด้วย แต่รสนี้อร่อยนะ ใช่คืออร่อย
หนูชอบเลยใช่ไหม
ใช่ชอบมาก แต่รสที่หนูชอบคือรสองุ่น นี่ เดี๋ยวเราไปรสต่อไปกันเลย รสต่อไปนะคะ เป็นรสมะม่วง ว้าว น่ากินมาก มีลูกมะม่วงด้วยนะทุกคน โอ้ นี่เลย ให้หุ่นยนต์เทให้ <laughs> อ่ะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงเอ้ยไม่ใช่เยลลี่มะม่วงนะ พอพูดถึงเยลลี่มะม่วงก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว นี่ มีรูปมะม่วงตกแต่งตรงซองด้วย แล้วก็ ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเยลลี่น่าจะเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆมั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองแกะกันนี่มีกรรไกรคู่ใจด้วยนะ บาย แทมแทมแทมสวัสดีฉันชื่อข้าวเหนียวมะม่วง เราก็จะมาลองกินกันนะคะว่าจึ๊บ จึ๊บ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  นึกแบบเนี่ยดูดูดู มา เดี๋ยวเราจะมาลองดมกลิ่นและชิมกันนะคะ รสชาติ ตัวเนี้ย น่าจะรสชาติอร่อยนะแต่ที่มันไม่อร่อย ถ้าจะเป็นเพราะว่ากลิ่นมันแย่มากเลย แต่เราจะไม่บอกนะว่ามันเหมือนอะไร ดูเนี่ย
ก็ให้
รสชาติอ่ะ
ลองชิมดู
มันควรจะอร่อยเพราะว่าถ้าเขาไม่ใส่กลิ่นอ่ะ มันจะอร่อยกว่านี้เลยค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นเพราะกลิ่นเลยทำให้รสชาติแย่ไปเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิ สีวุ้นก็สวยมาก เอ้ยกล้อง เคนี่ ก็ถือกับว่ารสนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ถ้าตัดกลิ่นออกไปคงจะดีกว่านี้นะ งั้นก็ไปรสต่อไปกันเลยค่ะ วูบ นี่นะคะคือรสลิ้นจี่นะ ราคาเท่าเดิมอะไรเหมือนเดิม แต่รสเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันรสนี้กัน เดี๋ยวเราเทเลย เซโรนะคะนี่ ซองสีแดงแสบตามาก นี่เลยนะคะ ที่เหลือน้อยขนาดเนี้ย คือองุ่นน้อยสุดเพราะว่าเรากินหมดนะคะ จบไหมคะ <laughs> นี่ นะก็จะเป็นรส เป็นรสลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ค่ะไม่รีรอและลีลา เราจะไปแกะกัน มาแล้วค่ะอันนี้ก็เป็น รสลิ้นจี่นะคะ อร่อย นี่เห็นไหมอันนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะใสๆด้วยเนาะ ดูสิ มันจะขุ่นก็ไม่ขุ่นจะใสก็ไม่ใส ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าบ้านฝนตกค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะ อันนี้เหมือนองุ่นเลยแต่รสชาติจะเปลี่ยน รสชาติจะมีความหวานและกลิ่นอันเนี้ย กลิ่นลิ้นจี่ดีขึ้นจมูก หอม กลิ่นคือกลิ่นลิ้นจี่เลย คือสามรสที่เราว่าดีก็ มีรสองุ่นรส อันนี้รสพีชแล้วก็รสลิ้นจี่ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเราจะให้คะแนนเท่าไหร่นะเพราะเราลืมบอกคะแนน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกัน บายนี่นะคะก็จะเป็นรสทั้งหมดนะคะนี่ อันนี้อาจจะไม่เห็นนะอันนี้เป็นรส ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ก็รสมะม่วงแล้วก็รสองุ่นแล้วก็รส พีช นะคะ เราก็จะมาสรุปคะแนนว่าแต่ละอันเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ก็คือระดับความอร่อยนั่นแหละค่ะ มาเริ่มจากรสที่หนึ่งกันเลยนี่รสลิ้นจี่นะคะ รสลิ้นจี่เนี่ยเราให้คะแนนสัก ประมาณ10เลย10เต็ม10เลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากแล้วก็รสชาติหวานและหอมอร่อยด้วยนะคะ อันนี้แนะนำให้ซื้อได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนว่าจะซื้ออันไหน อยากลองอันไหนก็ไปหาซื้อหรือหาตามได้นะคะตามแบบนี้ โอเค ไปรสต่อไปกันเลย รสต่อไปเป็นรสมะม่วง นะคะ ก็ นี่เลยที่เราชิมให้ดูนะ ก็ เป็น รสที่ เราว่ากลิ่นมันนะทำให้รสชาติอะเปลี่ยน ทำให้รสชาติเหมือนกลิ่นอะ มันเลยไม่อร่อย ค่ะ นั่นแหละ มันเลยไม่อร่อยก็ แล้วแต่คนจะไปซื้อ ก็ ถ้าใครอยากลองกินอันนี้นะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ รส มะม่วง ก็ซื้อได้ แต่เราคิดว่าเราจะซื้อแค่รสลิ้นจี่ รสองุ่น แล้วก็ รสพีช แค่นั้นเพราะว่ารสเนี้ยเราจะให้คะแนนแค่ 5 คะแนนก็พอ เพราะว่ารสชาติก็กินได้ มันก็กินได้ปกติ แต่กลิ่นสิ มันเลย แบบทำให้รสชาติดูแย่ นะคะ ไปรสต่อไปกันเลย นี่ รสนี้รสองุ่น เป็นรสที่เราชอบมากเลยนะทุกคน นี่เป็นรสที่เราชอบมาก นะคะ ก็ เราจะ บอกว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติก็จะมีความหวานหอมอร่อยอร่อย เลยนะคะ กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นขององุ่นเลย แต่เราชอบกลิ่นของร้านนี้มาก เพราะว่า เขาแบบ ทำกลิ่นเหมือนเลย เหมือนองุ่นเลยนะคะ นี่ ก็เนื้อข้างในก็เป็นสีม่วงนะคะ คะแนนให้10เต็ม10เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป รสพีชนะคะ อ่ะรสพีช รสพีชนี้เราให้คะแนนเอาให้คะแนนไปเลยนะคะ รสพีชเราให้คะแนนแค่8คะแนน เพราะว่า เรารู้สึกว่า หอมมันหอมนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยแต่มันมีความฝาดนะคะ เราเลยให้แค่8คะแนน นะ นี่ เลย ก็ คือก็ว่า3รสนี้ที่เรา บอกว่าเราชอบนะคะ เราก็จะกินจนกว่ามันจะหมดนะคะ เพราะว่ามันอร่อย โอเคไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปบ๊ายบายท่านผู้ชมกันเลยนะคะ อ่ะบ๊ายบาย อย่าลืมไปหาซื้อด้วยนะ อ้วอิ่มแล้ว เดี๋ยวอ้วไปกินข้าวก่อน บาย ว้าว